สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ จะพามาสัมภาษณ์คนดวงเฮงคือกันจ้า จ้ะบรรยากาศ อยู่เฮียนเพิ่นเนาะจ้ะเนาะอยู่หม่องเพิ่น อยู่นี่ล่ะจ้ะมีสระน้ำ อยู่หน้าบ้านเพิ่นจ้ะ บรรยากาศดีดีจ้ะ มีฮอดดอกบัวบาดที่นี่ ชมนำกันเด้อจ้ะเด้อบรรยากาศผ่อนคลายเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายไปฝากอัน แฟนช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์อยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่เมืองนอกเมืองนาเด้อจ้ะเด้อนี่ล่ะบรรยากาศบ้านเฮาจ้า แม่พิมพ์ไปไสก็โอดบ่ได้มากหลายหม่องเย็นสบายถึงแม่พิมพ์มากหลายผ่อนคลายจ้ะ ฟังเสียงพ่ออุทิศเราเห็น เราก็ไปคุยนำเพิ่นเสียงดัง กว้างขวางดีจ้ะ บรรยากาศบ้านเฮา บ่อึดบ่อยากหม่องอยู่หม่องเซา บ่ได้แออัดเด้อจ้ะเด้อ กว้างขวาง น้ำไห้น้ำนางสิล่ะจ้ะอยากหยังก็ปลูกกิน หาก็มีปูมีปลา ข้าวน้ำแล้วก็สำบาย นะหัวใส่กันแล้ว เพื่อนเพื่อน แม่อ่อน สวัสดีค่ะ สิไปไสล่ะคือจังยางมาบาดที่นี่สิมาเข้ากล้องนะแม่พิมพ์แม่นบ่
จ้า
เอาพาชมแน่จ้า
พาชมพาชมวิว
พาชมแน่นี่ล่ะแม่อ่อนคนขยันเนาะจ้ะเนาะ
แม่ออนเขียงหมูค่ะ
แม่อ่อนเขียงหมูเนาะจ้าไปแม่อ่อนหมองใดมีหมองชมพาอันท่านผู้ชมชมน้ำกันเด้อจ้าเด้อ จ้ามีแต่หมองงามๆ สวนแม่อ่อนเฮาเนาะอย่าย่างไว้หลายแม่อ่อนทาเด้อจ้า <laughs> อันอันมองนี้ก็ปลูกเองแม่นบ่จ้า
จ้าปลูกเอง อันนี้ลูก้สาวเอามาให้แต่ลมแล้วมันเพิ่นมาปลูกต้น
โอ ย จ้ะ
ต้น
อันนี้ต้นอีหยังจ้ะสาลด
ต้นบักพร้าวต้น
อีหยังก็แม่อ่อนอีหยังหึเอิ้นหยังหึ
อัน มากไอ้ยังเขาเรียกมาก กระทกลก
กระทกโลกแมนจ้ะ
มากระทกลก
จ้ะงามงามนะจ้ะเนาะ จ้ะคือแม่อ่อนเฮาแม่อ่อนคนขยัน มองนี้ผู้ใดพักอยู่นี่จ้า นี่ ต้องเท้าพักอยู่นี่ตายายนี่บ่ <laughs> ตายายเขียงหมูนี่ละติ <laughs> จ้ะ โอ้ยจะแม่นสำบายเนาะ สำบายคักเนาะจ้ะเนาะ ป่าเพิ่น โอ้ยจะแม่นสำบายปลาหลายบ่แม่อ่อน ปลาหลายเนาะ เดี๋ยวอันปีใหม่แม่พิมพ์จะมาอันปลาเผานำเด้อเบิ่งแม่อ่อนเนาะ
มากินปลาเผา
เอ้ยขายของก็เก่งคนก็เว้าม่วนจ้ะ
เมื่อนี้ตลาดมันขามด้วยจ้า
มื้อนี้ไปขายบันขามบ่จ้ะแม่อ่อนโอ้
ลูกค้า ลูกค้า
พอพอย่านเฮาไปขายบ้านใดมื้อนี้
ลูกค้าทั้งบ้านขามบ้านกุจิก เมื่อนี้บ้านบ้านอันโนนหอม
ไปคนละสายเลยเนาะจ้ะเนาะ
จ้าเป็นคนละสาย
แม่อ่อนก็ขายของมาพร้อมกับแม่พิมพ์พุ่นละคันบ่ว่าหลายกว่าเนาะสับสิบปีเศร้าปีนี่ละวะ
เจ้า เช้าปีพุ่นละ
จ้ะเนาะคนขยันจ้ะ นะสาป่า
ต้นต้นต้นกล้วยเพิ่นต้นกล้วยตัวยัน
ทาย จ้ะทายไปนี่อันทั่วโลกคุณเด้อแม่อ่อนส้มของเฮานี่บ่แม่นว่าแค่บ้านเฮาเด้อจ้ะ แต่ว่าแม่พิมพ์มาถ่ายทำให้เพิ่นเบิ่ง
มักสิดา
บักซิดาน้อยๆก็มีหน่วยบัดนี้เอ้า
มักสิดาลูกสาวเขามาปลูกไว้วังโควิด
โอ้ย เบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่งดูคนดวงเฮงเพิ่นน่ะสุกแล้ว
ขี่หมู
สุกแล้วของต้นเตี้ยนึงก็มีหน่วยสุกแล้ว โอ้ยเนาะคนดวงเฮงอีหยังก็อยากเป็นหน่วยเป็นหมากให้ได้กินเนาะจ้ะเนาะเพิ่นน่ะ เออดกขนาดเลย นะจ้ะ มันบอกก็ปิดเอาแน่เถาว่าซั่น นะ จ้ะ อันนี้ปิดได้บ่นี่
ได้ได้
ผลเด้บ่แพงเด้ จ้ะจักหน่วยหนึ่งเนาะ จ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะ มาพ่อมองถือใจกันละบาน เฮ้ยดีใจหลายจะมาหากัน มาพิมพ์ผ้าเข้าไป คนน่ะลูกกระมุนกันหลายหลายเนาะแม่อ่อนเนาะ <laughs> คนน่ะลูกกระมุนเพิ่น จ้าเอ มีแต่ผู้พี่ๆแท้ลูกเฮ้ยมีแต่ผู้พี่ๆแท้อุดมสมบูรณ์เนาะล่ะเนาะ เพิ่นน่ะได้เข้ากล้องเด้อมื้อนี้เด้อแม่พิมพ์จะทายบักหลาไปได้แกงหางหิงๆซื้อว่าจังไดจ้านี่ ส้มโอ โอ้ยส้มโอโอลานเด้อเพิ่นน่ะเพิ่นแกงหางหาแม่เพิ่นเอ้ย เพิ่นก็แม่นบ่หุ่นแห่งนอนอืดตืดอยู่เพิ่นอันนี้ก็แม่นโอ้ยละ
โอ้ยนี่ล่ะนี่ล่ะมาบ้านคนรวยเบิ่งรถบ่เอิดบ่อยากจักอย่าง
จ้า จ้า
นี่นี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่พ่อยันนี่นี่พ่อยันมันออกมาเห็นแล้วเห็นบ่นี่
เพิ่นเพิ่นพ่อย่านพ่อย่านหวัดดีจ้าพ่อย่านหวัดดีจ้าโอ้ยดีใจหลายมาหากันเนาะจ้าเนาะ
ครับเป็นไงเนาะลำซ้ำเถอะเนาะ เมื่อมีแต่คนสวยๆงามมา
โอ้ยดีใจแห้งเด้อมาหาพ่อย่านมื้อนี้ไปบ้านไหนพ่อย่าน
เออ มื้อนี้ไปบ้านโนนหอมตลาดนัดโนนหอมมื้อ้นี้วันอาทิตย์ตลาดนัดโนนหอม
โอ ยพ่อย่านเราก็เว้าม่วนเนาะจ้าเนาะเราเป็นหัวหน้าจัด
กับบ้าน
นี่ล่ะนี่ล่ะ
คือกันล่ะ
ขาม
เจ้าของตลาดนัดคือกันนี่ก็ได้
จ้าจัดตลาดนัดเนาะจ้าเนาะผู้ใดสนใจก็มาขายน้ำเพิ่นเด้อจ้าเด้
ผู้ใดสนใจก็มาได้
มาเด้อมาเด้อ
อ จ้าเบิ่งหน้าได้แม่เอิ้นหมู่มาเด้อก็เลย <laughs> นี่จ้าพ่อยันคนขยันเนาะ
ติดต่อมาได้ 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 อ่า อ่าขายหยังทีมงานบอกมา
เออเฮียยันกับเจออนจ้ะ
อ่าอ่าโทรเข้ามาโทรเข้ามามาคุยกันจะขายหยัง
โทรมาหาเลยอยากขายอะไรเบอร์โทรอีหยังพ่อยันเว้าให้ฟังแหน่
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปดหกห้าแปดสี่ห้าศูนย์เก้าครับ
พ่อยันเนาะจ้าสนใจก็โทรมาเด้อจ้าเด้อเขาจะขายอีหยังพ่อยันจัดให้เบิดจัดให้ลงเบิดจ้า
มาตลาดบ้านใดอ่าโทรมาเลย
จ้า จ้า มักบ้านใดโทรมาเลยเดี๋ยวแม่พิมพ์พาเบิ่งอันนี้
พูดไปเบิ่งหมูหมากาไก่
จ้านะ ประคนดวงเฮงได้อจ้ะว่าธรรมดาเด้อนี่ก็เลยสี่ศูนย์เต็มๆจ้า <laughs> นี่ก็แม่นจ้า นี่ นี่ก็แม่นจ้าแปดสี่จ้าบ่แม่นธรรมดาเด้อพิมพ์พามาชมจ้า สิได้เฮงๆนำกันเนาะจ้ะเนาะ
เขามาไทยเขามาเบิ่งเคียงหมู
เผาเทียเจ้าเฮ็ดหยังจ้า
โอ้ยปฏิญางมาเบิ่งหมูนี่ล่ะเพิ่นนั่นเลี้ยงหมู
เบิ่งหมูแม่อ่อนเฮาเนาะ
เลี้ยงเอง
มาเด้อมาเด้อมาส้มหมู
ไป
มาส้มหมูนี่มาส้มหมูน้อยนี่คอกหมูเพิ่นนี่
จ้าไปส้มหมูนำกันเนาะจ้ะเนาะแม่อ่อนเราขายหมูจ้า
สะอาดสะอาดนี่นี่คอกหมูนี่
เด้อจ้ะ
น้องปลา
น้องตาคอกหมู
จ้ะ อัน ผู้ใดซื้อนำก็มั่นใจโลดจ้าแม่พิมพ์พามาถ่ายทำเนาะจ้ะเนาะ
หน่อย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 นี่ได้เจ็ดสิบ
โอ้
บ่ต้องคิดอีหยังซื้อนำเลาโลดจ้ะอุดหนุนนำเลาโลดจ้า
เนี่ย เลี้ยงเองขายเอง
แม่ค้าก็เว้าม่วน
เอาเมื่อเมื่อคืนนี้มันหนาวแล้วพามาปูให้นอนเบิ่งผ้ากับผ้าอยู่ผ้ากับล่างคอ
จ้ะ
ตัวเถามีพอดีงามๆแต่ขอจักตัวเนี่ยนี่แม่อ่อนนี่
เฮ้ยจะเอาไปยังล่ะ
จะเอาไปเลี้ยง
ไม่
<laughs> เอาไปเลี้ยง
เอาเป็นมาแลนอ้อมเฮียนนี่แหม่
เอาแล่นอ้อมเฮียนหมูหมูจะได้หมูหมูโอ้ยเนาะจ้ะเป็นตาฮักเนาะ
ครับ
ว่าน่ะเอ
อันนี้สมเมื่อ้วานนี่นี่
ย เอามาทายหม่องสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์เด้อจ้ะเด้อให้ถือเลขถือรางวัลใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ อ่าหมูหมูเฮ็ดหยังไงหมูหมูกล้วยๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แม่พันธุ์บ่จ้า
แม่พันธุ์หมูแม่พันธุ์
โอ้แม่พันธุ์
เจ้าเสียวไปเลี้ยงอยู่บอกก็จะเอาใส่รถไปให้
บ่จ้า <laughs>
เอออันเพิ่งสมเมื่อวานนี่ อันนั้นกับแม่พันธุ์คือกันสองท้องจ้ะ
จ้ะ นั่นก็แม่พันธุ์บ่แม่อ่อน อันนี้แม่พันธุ์หยังซั่นนี่
อันนี้
<laughs> อันแม่พันธุ์พ่อยันแม่นบ่นี่
อันนี้ อันนี้แม่พันธุ์ของตัวยัน
โอ้ย <laughs> นี่ยังตัวใหญ่จ้ะ
ซื้อเขาทำมา
เด้อจ้ะเด้อ
สบายหมู
เอ้ยตัวใหญ่คักพุ่นน่ะอุ
ห่านก็มีเป็ดก็มี ก้บก็มี
ย จ้าท่านผู้ชมเบิ่งเด
ว่าแม่นเลี้ยง้
อผู้ใดเบิ่งแม่พันธุ์แม่ใหญ่สิได้เงินใหญ่ๆไหลมาเทมาเนาะจ้ะเนาะอุดมสมบูรณ์คือหมูเฮานี่ล่ะจ้ะ
ได้มาก สบายหมู หมูว่าที่เราขายหมูเราหมูก็
สาธุเด้อ
หมูแก่ตัวพอเลยหมูหมูได้หกเดือนแล้วเบิ่งแล้วมันหมู
จ้ะ ใส่เป็ดอยู่ไสจ้า
อยู่ข้างหลัง
มีเป็ดพร้อมที่มีไข่บ่ อันนี้ยังแม่อ่อนโอ้หุ่นเป็ด
อันนี้เป็ดอันนี้กบกบกบเพื่อน
กบก็มีโอ้ย
ว่าจะเป็นดูเนาะ
ห่านเบิด
<laughs> มีหอดกบหอดห่านบาดตอนนี้
ไอ้พี่
<laughs> มันอยากมาชมนะจ๊ะเนาะมันอยากพามาชม
เป็ดอันนี้เป็ดว่าละพร้อมออกตัวนี้เป็ดหน่อย
อืมจ้ะ
ตัวนั้นเอาออกไปให้พุ่น
เบิ่งเด้อจ้ะเด้
เป็ด
อจ้าเอเป็ดน้อยทำอะไรกันจ้าให้พิมพ์มาถ่ายหน่อยนะ ถ่ายไปให้ผู้ชมชมเด้อจะได้โชคโชคมันมานำกันจ้ะ เมื่อเราบ่จ้าบ้านอันนี้ก็ป้าอ้อยเนาะจ้ะเนาะ
อ้อยป้าอ้อยของเขาเจ้า
ออกมานี่ก็ป้าอ้อย
เป็นแก้วกัน
โอ้ยบรรยากาศเนาะแม่อ่อนเนาะจะเป็นสำบายเนาะเฮาเนาะ จ้ะแล้วคนจะรวยเฮ็ดจังไดก็รวยเฮ็ดจังไดก็เฮง คนจิตใจดีจ้า
นี่ล่ะมาเที่ยวหามา
จ้า
ไอ้ลัดมาว่าหันว่าหัน
เที่ยวหา มาเที่ยวหาอันเจ้าของ
คนดวงเฮง
ฟาร์มหมูคนเฮง
เจ้าของฟาร์มหมูจ้า มื้อนี้ไปขายของบ้านใดจ้าพ่อย่านแม่
เสียยัน
มื้อนี้ไปวันมื้อนี้วันอาทิตย์
อ่อน วันอาทิตย์ไปขายไสจ้า
ไปบ้านขามครับมื้อนี้ไป
มันขา
บ้านขาม
บ้านขาม
หมู
ตลาดบ้านขาม
อัน วันจันทร์เอาบอกเลยจ้าวันจันทร์ขายอยู่ไสจ้า
วันจันทร์ขายอยู่บ้านหนองบักแซว
ของบักแซววันอังคาร
แซ่
วันอังคารขึ้นไปพูดหาพี่น้องเขาบ้านศรีสุขห้วยมุ่ง
จ้า
สีสุก
วันพุธ
วันพุธมาหาพี่น้องเขาบ้านปวกเขา
ปัวกับ
จ้า
ตัว
บ้านกุจิก
พฤหัส
วันพฤหัสก็ขึ้นไปโน่นหอม
ไปนุ่นหอมวันศุกร์เด้อจ้า
วันศุกร์ลงตลาดใหญ่บ้านใต้
โอ
บ้านใต้โอ้ตลาด
้ไปตลาด
ข้าง
ใหญ่
ใหญ่
น้อง
บ้านใต้
เสาร์
ไอ้
ข้างน้อง
วันเสาร์จ้า
วันเสาร์ วันเสาร์อัน
มันบ้านกุดค่า
วันพุธค่า
วันพุธค่ะอ๋อวันอาทิตย์
วันเสาร์ วันวันอาทิตย์ก็ไปบ้านขาม
วันอาทิตย์มื้อนี้เนาะวันขามจ้า
โอ้มือนี่ไปบ้านขาม
โอ้ผู้ใดสนใจก็ไปขายน้ำเพิ่นเด้อจ้าเด้
ครบมือเลยพอได้อยากมาขายอย่างสนใจติดต่อมา
อ ติดต่อไปหาพ่อยันเฮาโหลดเนาะ
มาหาค่าหาขายราคามันห่างมันมันมันมีคือกันเห็น
เอาบอกเบอร์โทรอีกเทื่อนึงเนี่ยจ้า
ศูนย์เก้าแปดหกห้าแปดสี่ห้าศูนย์เก้า
จ้านี่เด้อจ้าเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อจ้าคันบ่มีผ้าขึ้นก็กดฟังอีก
นี่ล่ะกระแสเขาแก้เจ้าของตลาดเนี่ยนี่ว่าน่าจะได้มาอยู่น้ำไม่อยู่นะ
นี่ล่ะกระแสจ้า <laughs> จ้า
เอาบาดนี้พ่อยันพ่อยันฝันดีไปงวดนี่ให้
ฝันดีประ
ฮะ
จักตัวแล้วแม่ง
จางวด
ว่าว่านั่น ฝันว่าได้ขับรถ
อืม
จ้ะ
ขับรถหัน ขับรถถอยหลังเลยล่ะ
ถอยหลัง
เอา
ขับรถขั้นของขับพอขั้นเก่า
อืม
เอาบาทนี้เอาบาทนี้พอพอยันวางเสร็จแล้วเอาเขียนให้ในบาทนี้เอาเลขรถเพิ่นตัวใดบาทนี้เอา
เรียกรถเพิ่น
เอาจำได้บ่เนาะบาทนี้เนาะ
ขอพึ่งข้อควาย เจ็ดสามห้าห้า
ครับ
เจ็ดสามห้าห้า
เอาเขียน เอาเขียนเขียนเด้อพอยันนี่เด้อเขียนให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่ง
เจ็ดสามห้าห้า
จ้ะ พอยันเราก็ดวงเฮงแล้วจ้ะเรา
เจ็ดสามห้าแต่ว่า
พอยันนี่คนถือเลขประจำ
ถือเลขมาตลอดถือเลขมาประจำ
บัด บัดแต่ว่ามันมันถอยหลังได้บัด
เอาเฮากะเฮาก็เขียนไปตามที่ว่า
ถอยหลังก็ต้องต้องซื้อตามถอยหลังกันแล้วพอยันเฮา
เจ็ด
จ้ะ
สาม ห้าห้าเอา
มันถอยหลัง
มันถอยหลัง
อืมเนี่ยเนาะเป็นแนวทางเด้อจ้ะท่านผู้ชมเด้
มันถอยหลังมันสิบ่เป็นห้าห้านี่มันก็เป็นตัวไหน
อ พออุทิศกับแม่พิมพ์ก็จะมาถ่ายทำให้ชมน้ำกันเนาะจ้ะเนาะเฮาก็
ว่าย ขับมัน ขับมันถอยหลังมาแม่นบ่ล่ะ
เป็นเออ
พิจารณาเอาเด้อจ้ะ
แต่ว่าเป็นสามเจ็ดเสร็จแล้วเจ็ดสาม
มักบ่มักก็แล้วแต่พิจารณาเอาจ้า
เจ็ดสามสามเจ็ดทอดแล้ว
พิมพ์กับพ่ออุทิศก็มาเก็บภาพสวยๆวิวสวยๆไปให้ชมน้ำกัน
นี่
สามเจ็ด
มันถอยมา
จ้า
เออมันถอยหลังสิ
สิเนี่ย
ใช้
เนาะเออ
แม่น
วิจารณญาณเอาจ้า
นี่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 เลขพอยันเพิ่นฝันนี่เพิ่นฝันแม่นนี่
อืม
เออแต่ว่ารถคันนี้ขายไปแล้ว
อันอันงวดงวดสิมาแม่นบ่จ้า
งวดสิมา
แม่น
อืม
สามสิบ สามสิบธันวาเนาะนี่จ้าพ่อยันเราให้มาให้จ้า
เจ็ดสามสามเจ็ดเพิ่นมั่นใจตัวนี้นี่
จ้าเพราะว่ากระถือ
แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอ
ซื้อ ซื้อแล้วลอตเตอรี่ซื้อแล้ว
นั่นนะ
โอ้นั่นนะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงเลยนะ
เพิ่นก็ถือสุหวดเนาะจ้ะเนาะ
ซื้อแล้วลอตเตอรี่ไม่ต้องห่วง
หวดมึงได้หลายบ่จ้าได้จักแสนจ้า
โอ้ยมันบอกกับหาพ่อได้ค่าเหล้าค่ายานี่ละ
เนี่ย
เออเว้ยจะมัน
พ่อ
พ่อ
บอกก็บอกอุทิศเนาะ
พ่อได้พาแม่อ่อนไปช้อปปิ้งเนาะพาแม่อ่อนไปเที่ยวแม่นบ่จ้า
ว่าหันว่าว่าสิไปงานอยู่อยู่มันทันบ่เนี่ย
ท่านท่านอยู่จ้า เอาสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้าเนาะแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศกับฝากในเด้อจ้าช่องน้อยๆ
สิไปไปวัดก็
พ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะพ่อย่านแม่ออน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ